อีกเยอะ
Mamma cat.
เยอะมามาปักให้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำพิซซ่าทานกันที่บ้านนะคะ
Five.
เอาซอสพิซซ่าทาลงไปนะคะ ทีแรกจะให้น้องเอ็ดล่าทำด้วย เขาไม่ทำ น้องไม่ น้องไม่ทำมาม่าแล้วทำคนเดียว อุ้ย เห็นไหม
Papa.
เอาคันดูมาพูดเดน tomato in นะ
Ja.
คันเยอะ
Kan hjälpa.
เยอะเอลาเยี่ยมเป็นมาม่าเยี่ยมเป็นลา
Ja.
โอเคเยี่ยมดิงฟริงดู Ja, det
Lage.
du kan put it then.
Jo.
เอาแขนเสื้ออันนี้ก่อน Kan ikkeกินนะ put it then.
Ja.
Det put it อ่ะ Yeah. Put tomato, put put everything
Ja.
พูดเลยค่ะ เยอะ ว้าว
Den.
ซาลามี่นะคะ อันนี้ซาลามี่
Femte.
เราใส่ซาลามี่ลงไปด้วย นี่ ใส่ลงไปเลย
Sailor. Sailor.
ใส่ลงไปเลย มันจะได้อร่อยอร่อยค่ะ ใส่เยอะๆ
Alright.
<laughs> ใส่ลงไปเลย ใส่ทุกอย่างค่ะวันนี้ เรามีอะไรมั่ง อุ้ยเห็นละ แล้วใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ ใส่มะเขือเทศด้วย <laughs> เอาหอมหัวใหญ่ใส่ลงไปเลย
Wait.
อื
Oh, uh-oh.
ม
But okay.
โอเค โอ้ย เรียงกันดีจังเลยอะค่ะ นี่นะ วาย เดี๋ยวมาม่าเอากระดาษมาให้เธอเก็บอีกกินเลยเลย มาม่ากระดาษมาละแล้วเลยทำชุดสวย เปื้อนเลยค่ะ โอ้เด็กก็บราเห็นไหมชุดสวยน้อง
What the iPad?
เยอะแม่เนี่ยละเย็นไปมามาเฟิร์สวันละพูดดิเดนเนี่ยวันละวางลงเลยค่ะวางปุ้ม yes เก่งมากเอาเพิ่นเสื้อใส่เข้าไปด้วยนะโอ้ <laughs> วางเรียงกันอ่ะอันนี้ใส่ ใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้
Mm-hmm.
อืมอุ๊บ
Is that?
อย่าเอาวางลงเลยค่ะ
Yeah.
<laughs> ใส่ตรงนั้นเหรอ
Så den er pølse.
เยอะอร่อยเลย
Oi.
เยอะเอ็นเราทำพิซซ่า
Ja!
อืม
Very good.
Very good.
Very good pizza.
And then then also put it
Oh yeah.
ใส่เยอะๆเลยป๊าป๊าชอบกิน
Professor กิน
อืมป๊าป๊าชอบกิน เอลล่าชอบกินไหมคะ
Ja.
เยอะเอลล่าก็ชอบกินพิซซ่า
Ja.
ชีสทำไมมาจับกันเป็นก้อนอย่างนี้นี่
Mom.
เอาใส่ที่
Papa lagepizza.
ยาเอาใส่ที่อื่นด้วยค่ะอย่าไปใส่แต่ตรงนั้นเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ด้วย
Oh yeah.
เอาใส่ก่อน
Ja. Vi P C.
<laughs> น้องเอลล่า น้องเอลล่าวางอยู่ในกลุ่มเดียว เอาวางให้มันทั่วๆค่ะ เอาวางไว้ตรงนี้ด้วย Yes ว้าว ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วย วันนี้เราจะทำพิซซ่ากินกันค่ะ เก่งมากผู้ช่วยมาม่าค่ะ
Oh.
เอาเพิ่นซะใส่ด้วย
Ja.
เดี๋ยวเอาวางตรงนี้ด้วยจะไปวางแต่ตรงนั้นนะ เอาวางตรงนี้ละ
Ja. Ja, okay.
โอเค <laughs> เอาวางตรงนี้ด้วยนะ Yes อืมเก่งมาก ซอสพิซซ่าใส่
Papa กิน
เนี่ย
Papa กินพิซซ่า
เนี่ยเอลล่ากินไหมคะ เอลล่าก็กินพิซซ่า ซอสใส่ อืม โอ้ เอาใส่ทั่วๆ
อื
โอ้
ม
เปื้อน
เอ้ย
อันนี้ใส่ด้วยค่ะ
อืม
เอาวางตรงไหน วางตรงนี้ เอาวางตรงนี้นะ ว้าว ไปจับเสื้อตัวเอง มันเปื้อน <laughs> น้องเอ็นละวางทับแต่ที่เดิม มันไม่ได้เรียงกันอ่ะเอาซาลามี่ใส่เลยค่ะชิมสิอร่อยไหมอืมอร่อยอืม
Yeah. Very good.
Yeah, very good. อืมอร่อย
<laughs>
ซาลามี่
I do.
อร่อย อร่อย อร่อยมาก แซ่บหลาย แซ่บหลายค่ะอืมแซ่บไหม มันเปรี้ยวอ่ะ เผ็ดเหรอ Litt spicy. <laughs> ทำหน้าทำตา เผ็ดใช่ไหมเอาเอาวางค่ะ นี่ เอาวาง เอาวางใส่ให้หมดเลย มันจะได้เสร็จเราจะได้เอาไปอบป๊าป๊าหิวข้าวแล้วเอาวางลงเลยค่ะ
Duกินพิซซ่า pappa.
เยอะเอาวางค่ะ เอาวางลงเลย
Mm-hmm.
โอ้ใส่เยอะๆอืมใส่ให้
Very good pizza.
เยอะใส่ให้หมดเลยค่ะ
Yeah.
อืม
Hey.
ว้าว ลืมซื้อเห็ดมา เราไม่มีเห็ดเลยใส่ข้างบนนี้แหละใส่นี้ด้วยน้องเอลล่าทำไมซ้อนกันอย่างนั้นนะ <laughs> เอาวางเรียงกันทำไมลูก เอา อย่าเอาซ้อนกัน ไม่เอา เอาแยกออกค่ะ
Vi är français.
อืม
Up.
เออกินได้ค่ะ กินเลย
Very good français.
ว้าว very good person อืม very good.
Balloon.
Yeah, บัลลอง
Ballon.
อ่ะลูกคันทาเดนอินนะ
Ja.
บลเยอะเลยเดนอืม
Bara göra den. Bara göra den ljus.
เยอะใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ใส่เลยใส่เยอะๆเลย มันจะได้อร่อย ว้าว
อืมว้าวเอามาทำลากริส
ว้าว ใส่เยอะๆเลย
ใส่เยอะ
เยี่ยม Oh no. Cheese.
ๆ Pizza
ไม่ใช่ริสแต่ชีส
Cheese.
Yeah.
Very yummy.
Yeah. กินชิมด้วยอืมอืมอร่อย <laughs> Yeah.
Mm, yummy.
<laughs> ยัมมี่ที่ไหนล่ะ
<laughs>
มันก็จะไม่เป็นเส้นดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าราคาอันนี้มันจะถูกหน่อย ถ้าเกิดว่าราคาแพงเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ โครนมันก็จะเป็นเส้นแบบดีๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราจะเอามาอบ เราเอามาอบอยู่ดี โอ้โห ใส่ชีสเยอะมากทุกคน เราจะใส่ให้หมดเลย
I will not hear.
จานนี้เราจะใส่แบบชีสเยอะๆเยิ้มๆ อืม
Nej.
หมดหรือยัง ใส่ให้หมดเลยนะคะ ใส่ไปเลย โอ้
Mamma kan laga den.
ว้าว หืม
Mamma kan laga den.
เนี่ยวินโดว์บัลลัม โอเคค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำการเอา
Oh, very yummy.
เอาไปอบนะคะ แล้วเราก็มารอกินกันค่ะ
Mm.
เนี่ย โอ้ ผู้ช่วยตัวน้อยช่วยมาม่าทำอาหาร
Very yummy.
Very yummy. Kan du
Very yummy country.
kan du synge prøve Happy Birthday มาม่า
Yeah.
Kan du synge?
Mm-hmm.
En, to, tre. Happy birthday to you. Kan du si?
Yeah.
ยายาแต่ไม่พูดเลย โอเคค่ะ อุ้ยอุ้ยไม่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 มันยังไม่สุกเลย มาม่าจะเอาไปบักเก้ก่อน มาม่าจะเอาไปอบกันค่ะ น้องเอลล่าเอาไปกิน <laughs> น้องเอลล่าหิวมากหรือไงเนี่ย หิวมากค่ะ น้องเอลล่ากินแล้วป้าป้า ยังไม่สุกเลย อืม นี่ ลูกค้าสปีดเสร็จเลย
Papa.
เตรียมจานอาหารค่ะ รอจะรอ ว้า
That.
ว อร่อยไหมคะ เอลล่ากินอะไรคะ
Ja.
กินพิซซ่ากันค่ะทุกคนวันนี้ ไม่ได้กินข้าวนอกบ้านนะคะ กินพิซซ่ากันจ้าจัดโต๊ะอาหาร สามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
Very yummy.
Mm. Hm? Ja, ikke.
สวัสดีค่ะทุกคนมากินพิซซ่ากันค่ะ
Yummy.
วันนี้เราไม่ได้ออกไปกินอาหารนอกบ้านค่ะวันนี้ วันเกิดได้กินแค่นี้แหละค่ะพิซซ่า
Hello.
Mm.
อร่อยมาก วันนี้เราทำพิซซ่ากินกันเองนะคะ เอาไว้ไปฉลองที่ไทยนะคะ เดือนหน้าทุกคน
Den.
กลับไทยแล้ว
Mm.
เดี๋ยวไปจัด ไปจัดวันเกิดที่ทะเลกัน
Ok.
กับคุณพ่อกับน้องเอลล่ากินพิซซ่ากันค่ะ
Ella på oregano.
อร่อยมาก
Yeah.